สโนว์หน่อยพี่ปั้นก็งับเอาหรอกเอาเยี่ยงเคี้ยว ไปเลยสโนว์ จะกัดของไอ้ น้ำก็ไม่ได้ ปั้นห่วงของ บ้านขุดอะไรลูกฮะ ดูดิต่างคนต่างขุด ขุดอะไร บ้าน ขุดอะไรลูก มันมีอะไรข้างในนั่นนะ โอ้ขุดจนเป็นรูเลย ขุดอะไร เดี๋ยวเล็บก็เจ็บหรอกนะ นี่ก็ขุดตามเขา แต่โดไม่ต้องขุดนะ ยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย บ้านยังไม่เสร็จนะครับ บ้าน ขุดอะไร อะไรอะดูอะไรลูกฮะ แล้วก็เล็บฉีกหรอกคอยดูนะขุดปูนไม่ใช่ดินนั่นแหละ พี่ปั้นเฮ็ดยังวะ ช่วยด้วย ออกมาออกมา ออกมาเลยทั้งคู่เลย ปั้น ออกมาลูกออกมาเร็ว อันนี้มาอันนี้เร็วมา เร็ว ไม่ขุดหรอกไม่มีอะไรหรอกหนูไม่อยู่หรอกในนั้นน่ะ ใช่ไหมสโนว์ มันอยู่ ปั้นปึ๊ก ไม่รู้เรื่อง เอาอีก เอาอีก ทำไมขุดอะไรกัน อร่อยไหมลูก แซ่บอยู่พ่อ ขนมหวาน เอาสโนว์โผล่มันละ คุณน้ำแม่ จะนอทำอะไรอ่ะ ฮะกัดโต๊ะประชดเหรอ บ้านไม่ให้กินเหรอ เฮ้ยบอกกินก็ได้วะ กินโต๊ะแม่งนี่แหละจะได้ไปต้องนั่งกันเลย บ้านแบ่งน้องกินบ้าง ขอกินหน่อย กัดโต๊ะประชดแล้วสโน อ้าวอ่ะ สโนว์เลยปั้นก็งับเอาหรอกเอาเยียงเคี้ยว ไปเลยสโนว์บอก จะกัดของไอ้ นมก็ได้ ปั้นห่วงของ หมาก็คุยกัน อีกแล้ว ทะเลาะกันอีกแล้วคู่นี้ ปาน ไอ้สโนว์มึงต้องโดนนี่เนี่ย แล้วก็โดนกันเจ็บเลย เห็นไหมโดนหน้าแล้ว พอแล้วปั้น กัดโดนตากันนะ เล่นกันแรงคู่นี้ นอน <laughs> วิ่งชนเสา ดูนะทุกคนดู ดึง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 น้องปาน น้องมาเบาสิลูก